ตอนแรกผมคิดว่าโอ้โหไม่ได้แน่ๆอืดแน่นอน Corolla ขับกี่รุ่นมาก็อืดไม่ต้องคิดว่าจะต้องแซงใครบนท้องถนนเลยอ่ะคือดูไม่ปลอมนะเท่จริงๆนะจากใจเลยนี่พูดจริงๆไม่ fake เป็น feeling ที่แปลกมากคือเหมือนขับ Camry ย่อส่วนนะบอกเลย สวัสดีครับอยู่ Sinassada นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสอยู่กับรถคู่บุญของ Toyota อีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Corolla Altis GR Sport นั่นเองนะครับคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่กับ Toyota มาตั้งแต่ปี 1966 นะกว่า 56 ปีนะครับอยากจะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปที่ขับสนุกมากนะครับผิดคาดมากบอกเลยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sinassada ก่อนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับด้านหน้าของ Corolla Altis GR เนี่ยคันนี้อยากจะบอกว่าเป็นเวอร์ชันที่2นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาทำเป็นตัว GR มาแล้วใช่ไหมครับแต่พอเป็นตัวนี้เนี่ยเขาปรับรูปโฉมใหม่นะครับกันชนหน้าเนี่ยเป็นกันชนหน้าที่แบบตัดกับ gloss black ตัวนี้สวยมากนะตัวเก่าเนี่ยว่าสวยแล้วตัวนี้คือสวยกว่าคือมันดู clean มากขึ้นตัดกับสีแดง Red Mica Metallic แบบนี้เนี่ยสะท้อนความเป็น GR Sport ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับตัวสีตัวนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยยังเป็นไฟหน้าแบบเดิมอยู่นะครับก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติพร้อมมี daylight ในตัวตัวนี้ขับดีมากตอนกลางคืนนี้ไปลองขับมามันปรับสูงต่ำอัตโนมัติจริงๆถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ยกันชนหน้าตรงนี้มันเป็นเหมือนตัว air duct ดักลมอะไฮไลท์ความเป็นสปอร์ตตัวนี้ได้แบบสวยงามมากนะครับฝากระโปรงหน้าด้านหน้าตรงนี้นะครับผูกบีบลงมาทำให้ center of gravity เนี่ยมันต่ำนะครับแล้วก็เพิ่ม traction ตัวล้อหน้าด้วยนะครับด้วยความที่รถคันนี้เนี่ยถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA นะครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าหลังคาเนี่ยจะเตี้ยลง ตัว ground clearance ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะถูกกดลงไปด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันคล้ายๆก็ออกแบบมาเนี่ยให้มันแบบดูจิกไปข้างหน้าเพราะว่ารถคันนี้เป็นตัวขับหน้าด้วยนะครับทำให้อารมณ์การขับขี่เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นอารมณ์ที่แบบสปอร์ตมากนะครับ roofline ตรงนี้เวลาเราเปิดขึ้นรถลงรถอ่ะมันลู่มากอดคิดไม่ได้เลยว่าเหมือนอารมณ์ขึ้นลงรถคูเป้อะครับตัวล้อที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับยางที่ให้มาเป็น 225 45 R17 ตัวเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อเนาะกระจกข้างเนี่ยเป็น gloss black นะครับตัดกับสี ล้อรถ trim การตกแต่งต่างๆรอบๆรถเนี่ยทำออกมาได้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆ พอเป็นด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดเรามองดีๆว่าด้านหน้าเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเหมือนเสือที่มันจะลู่ไปข้างหน้าใช่ปะด้านหลังตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเหมือนทรงคูเป้เหมือนกันนะ พอ roofline มาลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันต่อกับฝากระโปรงท้ายซึ่งมันสั้นนิดเดียวเองทำให้รถเนี่ยมันดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะตัว Comfort Access เนี่ยมีมาให้แค่ฝั่งคนขับเท่านั้นเองด้านฝั่งคนนั่งไม่ได้มีมาให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโปรไฟล์ด้านหลังกันว่าจะน่าสนใจขนาดไหนครับด้านท้ายของ Corolla GR เนี่ยครับออกแบบมา GR เวอร์ชันที่2เนี่ย ducktail เนี่ยจะไม่ได้ใส่มาให้นะครับฝากระโปรงท้ายเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น ducktail ในตัวไปเลย หลายคนอาจจะชอบนะ มันดูสะอาดสะอ้านดีนะครับกันชนท้ายใส่ diffuser ข้างล่างมาให้ด้วยนี่ก็ไฮไลท์ความเป็นสปอร์ตได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไฟหลังเนี่ยเป็นไฟหลังที่ทรงก็เหมือนอัลติสปกติอะเนาะขอบไฟท้ายตรงนี้เนี่ยมันก็จะรับกับเส้นสายที่มาจากตัวถังรถนะครับแล้วก็จะทำให้รถเนี่ยออกมาดู dynamic มากขึ้นเพราะมี air bleed มาให้ด้วย ถ้าเกิดเราดูจริงๆเนี่ยพอเวอร์ชันฝาท้ายเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากนะแต่ความเซอร์ไพรส์ของตัวรถพอเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาฝาท้ายนี่คือลึกมากใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ 2 ใบ แบบไม่น่าเชื่อเลยว่ามันยาวแบบเป็นยาวมากเลย อันนี้ฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้เพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับตัวนี้ดีมากๆเพราะมีกล้องถอยหลังและเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนครับ เบาะท้ายนะครับเวลาเปิดมาเนี่ยนะครับเวลาขึ้นลงเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับรถคูเป้นิดนึงนะคือต้องแอบหลบๆนิดนึงด้วยความที่มันเป็น TNGA ตัวหลังคาเนี่ยจะถูกกดลงมาให้เตี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับพอเข้ามาด้านในเนี่ยสิ่งแรกที่รู้สึกคือรถไม่ได้ใหญ่เป็นรถแบบไซส์ compact จริงๆนะครับคือค่อนข้างที่จะเล็กเลย legroom headroom ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบอึดอัดนิดๆที่ผมชอบเนี่ยด้วยความที่เป็นรถตัวท็อปนะครับเขามีม่านบังแดดข้างหลังตรงนี้มาให้นะครับสามารถที่จะดึงใช้งานนะครับเป็นม่านบังแดดล็อกกับหลังคาด้านหลัง แล้วก็มีแอร์หลังมาให้โอ้โหนี่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองไทยมากๆนะครับพร้อมแบบมี armrest แล้วก็มี cup holder มาให้ อันนี้เป็นฟังก์ชันการใช้งานปกติ และมี ISOFIX 2 จุดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีลูกเล็กก็เอาไปใช้งานได้สบายๆครับ ภายในของ Corolla GR Sport เนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็น global model ออกแบบมาเหมาะสำหรับคนทุกคนบนโลกอะคิดสภาพนี้แล้วกันนะครับ ทุกอย่างจัดวางได้อย่างเป็นระเบียบนะครับ organize ได้ดีมากๆ แล้วก็clean จริงๆคือส่วนตัวนี้ผมชอบจริงๆนะสำหรับ Corolla ตัวนี้ถ้าวัสดุเนี่ยเป็นแบบบุนุ่มมาให้นะครับจอ Infotainment เนี่ยนะครับมีมาให้ใช้ใหญ่ถึง 8 นิ้วนะครับรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็น wireless ก็ต้องเสียบสายจาก USB ด้านล่างตรงนี้นะครับใช้งานดีนะ Information ต่างๆ โชว์มาได้แบบเต็มนะครับรวมถึงเมนูปกติของรถเนี่ยนะครับมีมาให้ใช้เหมือนใน Camry เลยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆรวมถึงมีระบบ T-Connect ด้วยตัวนี้ก็สามารถเช็คสถานะต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect ในมือถือได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่อัปเดตสำหรับรถยนต์ปี 2022 แบบนี้นะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยถูกจัดวางมาในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่นะครับตัวเกียร์ Drive Mode ระบบปรับอากาศ ทุกอย่างจัดวางได้เข้าถึงได้ง่ายมากๆ สีที่ให้มาเนี่ยเป็นสี gloss black นะครับสีดำคือมันดูclean อะส่วนตัวผมชอบแบบนั้นนะครับ ด้วยความที่เป็น GR Sport เนี่ยตัวเบาะเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้เฉพาะรุ่น GR Sport จริงๆ คือมี deboss ที่ตัวหัวหมอนตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ GR พร้อมกับ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ที่ดูแลง่ายนะครับนั่งสบายด้วยนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าคือเวลาเรามาขับจริงๆอ่ะแล้วเราปรับเบาะแบบเฮ้ยเบาะไฟฟ้าใน Corolla ว่ะตัวหน้าจอเนี่ยเป็น TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับใช้งานง่ายมากสามารถเปิดปิดระบบ Toyota Safety Sense ได้ผ่านพวงมาลัยตรงนี้ก็เหมือนกับ Toyota รุ่นนะครับ Layout คุมพวกเครื่องเสียง Adaptive Cruise Control เนี่ยสามารถคุมได้จากตัวพวงมาลัยนี้เหมือนกันนะครับวัสดุ Touching ต่างๆเนี่ยคือไปในทิศทางที่เรียกว่าพรีเมียมเวลาเราจับแล้วจะรู้สึกว่ามันกระชับมือดีกระจกมองหลังเนี่ยเป็นปรับแสงอัตโนมัติมาให้ด้วยใส่มาใน Corolla เลยทำให้รถคันนี้นี่มันดูน่าใช้จริงๆเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่า feeling การขับขี่ของ Corolla Altis GR Sport คันนี้จะเป็นยังไงครับ ภายนอกภายในของตัวรถ Corolla เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าหน้าตามันเป็นยังไงเพราะว่าหลายคนเชื่อว่า 8-90% ต้องเคยนั่งอยู่แล้วนะครับสมรรถนะนี่สิเป็นจุดเด่นด้วยความที่เราทำคอนเทนต์ไฮบริดของ Toyota มาหลายรุ่นนะครับรอบนี้สินเลยไป request มาขอเป็นตัว 1.8 มาทำเพราะว่าอยากรู้ว่า feeling เครื่อง NA ตัวใหม่ของ Toyota เนี่ยมันเป็นยังไงก่อนหน้านี้เนี่ยยอมรับเลยนะครับ Corolla นะครับมานานหลาย gen มากเคยซื้อมาขับด้วยเรียกว่าขยาดเลยดีกว่าคือไม่ชอบ feeling ของเครื่องยนต์สันดาปของ Toyota เลยนะเพราะว่าเขาเน้น setup ให้เครื่องยนต์เนี่ยมันประหยัดน้ำมันแล้วคราวนี้ผลที่มันออกมาก็คือรถมันอืดนะครับแล้วเราเป็นคนที่ชอบขับรถเร็วๆมันก็เลยไม่ค่อยถูกจริตกันเท่าไหร่นะอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับแต่พอมาเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ตัวใหม่เลยนะตัวนี้เป็น gen ที่ 12 นะครับขับสนุกแบบไม่น่าเชื่อบวกกับช่วงล่างที่ทำพิเศษเฉพาะตัว GR Sport ปรับในเรื่องของโช้คอัพสปริงนะครับแล้วก็มีค้ำทั้งหน้าทั้งหลังเลยและแถมช่วงล่างคันนี้เนี่ยเป็นอิสระสี่ล้อด้วยนะครับด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็นปีกนกนะคล้ายๆกับ CHR ทำให้รถคันนี้เนี่ยขับดีมากนะครับเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีแรงม้าอยู่ที่ 140 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 133 นิวตันเมตรฟังดูเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะดูไม่ว้าวเลยตอนแรกผมคิดว่าโอ้โหไม่ได้แน่ๆอืดแน่นอน Corolla ขับกี่รุ่นมาก็อืดพอมาขับคันนี้ปุ๊บอะโอ้โหขับสนุกอะขับดีกว่าไฮบริดอีกคืออัตราเร่ง0 ถึง 100เนี่ยดีมากนะครับแล้วเกียร์ที่ให้มาเนี่ยเป็นเกียร์ CVT i7 Sequential Shift นะครับเป็นเกียร์ที่ตัดรอบ speed เหมือนเกียร์อัตโนมัติปกติแบบตัดรอบแบบตื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ยแล้วมันตัดรอบออกมาได้ไม่ปลอมอ่ะคันนี้แบบทำออกมาได้ดีมากๆช่วงล่างที่ให้มากับพวงมาลัยที่ setting มานะครับออกแนวสปอร์ตตัวเนี้ยแล้วเวลาเราขับเนี่ยอัตราทดเนี่ยจะปรับตามความเร็วด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าโค้งเนี่ยบิดพวงมาลัยแค่นิดเดียวเนี่ยมันทำให้อารมณ์การขับขี่เนี่ยมันออกมาได้แบบรู้สึกคล่องตัวแล้วก็กระชับมากบวกกับไซส์รถนะครับผมว่ามันไม่ได้ใหญ่มากทั้งที่รถรุ่นใหม่ๆเวลาเราทำออกมาเนี่ยไซส์มันจะขยายออกไปเรื่อยๆด้วยความ safety regulation ต่างประเทศมันก็จะเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมไซส์รถมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ Corolla รักษาขนาดของรถได้ค่อนข้างที่จะกระชับไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ คันนี้เนี่ยได้ Asian Cap นะครับเรตติ้ง 5 ดาวด้วยนะ ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หลายคนนะซื้อรถไซส์ขนาดนี้เนี่ย concern คิดแน่ๆนะครับในเรื่องของความปลอดภัยว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยจะปลอดภัยไหมนะครับด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์ม TNGA ด้วยนะทำให้ Body Rigidity ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้แข็งแรง กระดองรถอะไรพวกนี้แข็งแรงมากนะครับ Body Roll ต่างๆ ไม่มีให้เห็นเลย เป็น feeling ที่แปลกมาก เพราะว่าขับ Corolla มาหลายรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างด้วยนะครับใส่ Torsion Beam Safe Cross มาตลอด แต่พอมาเป็นคันนี้เนี่ยเป็นอิสระ4ล้อบวกกับแพลตฟอร์ม TNGA เนี่ยทำให้เอกลักษณ์การขับขี่ของ Corolla โดดเด่นไม่เหมือนใคร TNGA นี่คือสุดยอดเลยนะ คือ 1 จุดศูนย์ถ่วงต่ำเราจะสังเกตได้จาก roofline เนี่ยตัวนี้ทำให้รถเนี่ยนะครับเกิด dynamic ทุกอย่างเนี่ยจะถูกกดให้ติดพื้นได้มากที่สุดล้อหน้าเนี่ยจะถูกจิกไปกับพื้นเลยนะ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยถูกกดลงมาให้ต่ำมากๆ ช่วยในเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงเวลาเราเข้าโค้งต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ารถมันมีอารมณ์ที่มันจิกถนนทั้งที่ground clearance เนี่ยมันใช้งานได้ daily use ปกตินะแต่ทำให้อารมณ์การขับขี่เนี่ยมันออกสปอร์ตออกมาจริงๆนะเนี่ยเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่แบบสุดยอดเลย แล้วด้วยความที่ Corolla เนี่ยครับเป็น global model ทุกอย่างเนี่ยจะออกแบบมาให้ใช้งานง่ายเข้ากับทุกคนได้ในโลกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานแบบหน้าจอ infotainment นะครับตัวแอร์ทุกอย่างเนี่ยดู clean มากนะครับดู simple ใช้งานแบบขึ้นมาในรถเนี่ยไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะเลยนะครับรวมถึงตัวรถ Corolla คันนี้เนี่ยมีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีauto brake hold เวลาขึ้นทางชันรถเขาก็จะเข้าเกียร์มือให้เป็นฟังก์ชันการใช้งานที่แบบว่าดีมากๆ รวมถึงมี Head Up Display นะครับ ตัว Head Up Display เนี่ยบอกความเร็วบอกรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็บอกข้อมูลเปลี่ยนเพลงขึ้นชื่อเพลงเป็นภาษาไทยด้วยนะ เก๋มาก ไฟหน้าที่ผมบอกไปตอนต้นเนี่ย เมื่อคืนนี้ไปลองขับดู เซ็นเซอร์จับรถต่างๆเนี่ยปรับสูงตามอัตโนมัติทำงานไวมาก ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปแยงตาเพื่อนร่วมทางเลย รวมถึงระบบความปลอดภัย Active Safety เนี่ยคันนี้เนี่ยใส่มาแบบเต็มระบบเลย Toyota Safety Sense ทุกอย่างเลยนะครับ Rear Cross Lane Keep มีหมด Lane Keep ก็ขึ้นที่กระจกข้างตรงนี้เลยนะครับ คือเหมือนขับ Camry ย่อส่วนนะบอกเลย แต่ที่ผมไม่ชอบเลยอ่ะคือตัวยางที่มันให้มาเนี่ยคือให้เป็น SP Sport Max มานะครับ ผมเคยใช้ยางตัวนี้มา ไม่ชอบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจิกถนนเท่าไหร่แล้วเวลาขับขับอ่ะมันจะแถๆนิดนึงนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจทั้งที่ช่วงล่างแพลตฟอร์มรถทำออกมาได้ดีมากนะครับ เบรกไม่ใช่จุดเด่นสำหรับรถคันนี้ ผมรู้สึกว่าพอเราขับรถไฮบริดของ Toyota หลายรุ่นเนี่ยเบรกมันจะดีกว่านี้ เพราะว่ามันจะมีมอเตอร์มาช่วยหน่วงในเรื่องของความเร็วนะครับ แล้วก็ช่วยหยุดรถช่วยชะลอรถ แต่พอมาเป็นเครื่องยนต์สันดาปแล้วเนี่ยตัวเบรกทำงานแบบเต็มๆเลย มันจะรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่ากับตัวไฮบริดที่เราเคยขับ เวลาเราขับแล้วแป้นเบรกมันจะต้องแบบขยี้นิดนึง เพื่อที่จะให้มันหยุดในระยะที่เราต้องการ เพื่อนๆลองไปขับกันดูนะครับ อาจจะรู้สึกโอเค แต่ว่าผมลองขับเร็วๆดูเมื่อคืนนี้ไม่ได้มีอาการ fade อะไรให้เห็นเลยนะครับ แต่แค่รู้สึกว่ามีระยะเบรกมากกว่าตัวไฮบริดสักหน่อยหนึ่งเพื่อนๆไปลอง test กันดูก่อนนะครับ ตัว Infotainment นะครับที่ให้มาเนี่ยเสียงลำโพงค่อนข้างที่จะโอเค สมมติว่าดีสุด 5 ดาว คันนี้สินให้ประมาณ 3 ดาวครึ่งแล้วกัน ไม่ถึงกับดีมาก แต่ว่าก็ไม่ได้แย่แบบรับได้ ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่ขับทางไกลเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ คือคันนี้มันเป็นรถ compact ที่แบบตอบโจทย์จริงๆนะในเรื่องของการเก็บเสียงเหมือนกัน เวลาเราขับเร็วๆนะครับสัก 120 104เนี่ยคันนี้เนี่ยทำไมผมรู้สึกว่ามันเก็บเสียงค่อนข้างที่จะดีเลยอะเสียงลมเสียงอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าวัสดุบุนุ่มต่างๆทำให้รถมันยิ่งเก็บเสียงดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับเรตติ้ง 5 ดาวก็เอาไปเลย 4 ดาวครึ่ง ตัวปรับอากาศเนี่ยมีเทคโนโลยี Nano E มาให้ด้วยนะครับช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิว คือเวลาเราเปิดแอร์มันก็จะรู้สึกว่าไม่ดูแห้งกร้านจนเกินไปนะเดี๋ยวเราไปดู0ถึง100กันนะครับว่า0ถึง100ของ Corolla Altis GR Sport 1.8 นะครับจะเร้าใจขนาดไหนครับ 2 3เป็นยังไงบ้าง0ถึง100ของตัว 1.8 นี่อยากจะบอกว่าขับสนุกมากนะครับ feel มันจะเป็นแนวแบบลื่นๆ เหมือนขับไฮบริดเลยนะ แค่รู้สึกว่ามันมีกำลังมากกว่าจริงๆนะครับตามสเปคที่เขาบอกเลยไฮบริดเนี่ยรุ่นที่เราขับกันก็จะเป็นเครื่องเหมือนๆกันหมดเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็น Corolla Cross GR Hybrid ที่เราทำคอนเทนต์ไปนะครับมี CHR มันก็เป็น Drive Train ตัวเดียวกัน แต่พอเป็น 1.8 อยากจะบอกว่ามันก็ลื่นเหมือนกันนะ setting ออกมาเนี่ยทำออกมาได้แบบ smooth มากเลยอะตัวเครื่องยนต์ปกติเราขับ Corolla มาก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็น feel แบบตื้อๆแบบเหยียบไม่ค่อยออก ไม่ต้องคิดว่าจะต้องแซงใครบนท้องถนนเลยอะแต่พอคราวนี้มันจะรู้สึกว่ามีกำลังมาให้หน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบแรงสปูสปาร์ตแบบ 200 ม้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคันนี้ 140 ม้านะแรงสไตล์แบบ 140 ม้า ใช้งานต่างจังหวัดทางไกลอะไรแบบนี้ไม่ขี้เหร่นะใช้ได้เลยนะครับถังน้ำมันเนี่ยที่ให้มาเนี่ย50 ลิตรนะครับ range ที่เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ 550 กิโล อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันผมขับแล้วผมลองจับดูเนี่ยอยู่ประมาณ 8 9ให้พูดสวยๆหน่อยอะถ้าเกิดปั้นกันจริงๆอะได้ประมาณ 10 แล้วกัน เพื่อนๆก็เอาไปลอง weight น้ำหนักดูนะครับว่าอยู่ได้ไหมกับ figure แบบนี้นะครับ 10 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็สามารถทำ range การขับขี่ได้ประมาณ 500 บวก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 กิโล ตัวไฮบริดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ บางคนขับได้ 20 กิโลเมตรเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ได้อยู่ประมาณแบบอ่ะ10 พูดให้มันรู้สึกแบบว่าประมาณครึ่งครึ่งหนึ่ง แต่จะมีเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะครับที่รู้สึกว่าขี้เกียจ maintenance ระยะยาว เพราะว่าเพื่อนๆที่ซื้อโตโยต้าไปใช้กันทีหนึ่งเนี่ย200,000 กิโล บางคนแบบใช้ทีหนึ่งแบบหลักแบบ 10 ปีอ่ะก็รู้สึกว่าไฮบริดอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขาเท่าไหร่นะครับอยากได้เป็นตัวเครื่องยนต์สันดาปธรรมดาที่ maintenance ง่ายๆ ในเรื่องของการ maintenance ต่างๆเนี่ยราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากดูรถ NA สักคันหนึ่งนะครับเครื่องยนต์ไม่ได้เป็นเทอร์โบเพราะเทอร์โบมันก็จะกินน้ำมันใช่ปะแต่คันนี้มาเป็น NA ก็ตามเท้านั่นเองคือขับช้าก็ประหยัดน้ำมัน ขับเร็วหน่อยก็กินน้ำมันแต่ก็กินน้ำมันไม่เท่าเครื่องเทอร์โบแน่นอน คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ไม่แย่ feel แบบลื่นๆ เหมือนขับไฮบริดเหมือนกัน ส่วนเรื่องประโยชน์การใช้สอยต่างๆเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อเป็นตัว GR ไปเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะเหมือนรถตัวนอกเลยนะโฉมนี้ที่เราได้ขับกันจริงๆในเมืองไทยอ่ะมันจะหน้าตาเหมือนที่ไต้หวันเลยไต้หวันก็จะเปิดตัวพร้อมๆกันเลยโอ้โหเปิดมานี่คือฮาดูตื่นเต้น exciting มากนะกันชนหน้าตัวใหม่ผมอยากจะบอกว่าสวยมากตัวนี้มันจะมีแบบมิติแล้วก็มีลูกเล่นในเรื่องขององศาของกันชนหน้าเนี่ยทำให้รถดูมีความเป็นสปอร์ตดูมีความเป็น racing จริงๆ คือดูไม่ปลอมนะเท่จริงๆนะจากใจเลยนี่พูดจริงๆไม่ fake แล้วก็เบาะหลังเนี่ยเวลาเรามีผู้โดยสารมานั่งข้างหลังเนี่ยถ้าเกิด3คนเนี่ยอาจจะดูแน่นไปหน่อยแต่2คนนะกำลังดี รวมถึงว่าด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะพับเบาะลงมานะครับเก็บของเป็น long load ได้ด้วยนะฟังก์ชันการใช้งานก็คือจัดเต็มเหมือนกันนะผมมารอทำคอนเทนต์ตัวนี้มาเกือบปีตั้งแต่มันเปิดตัว แต่ว่ากว่าจะได้คิวถ่ายนะครับกว่าจะได้คิวรถนู่นนี่นั่นนี่เนี่ย ยืดเยื้อมากบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังกับการรอคอยที่จะได้ขับรถ Corolla Altis GR Sport คันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ feeling การขับขี่ของ Corolla GR Sport คันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าคันนี้นี่เป็นแสงสว่างในหมู่รถยนต์ GR ของ Toyota เลยนะ คันนี้ขับสนุกจริงๆนะครับ ราคาของ Corolla Altis Hybrid GR Sport นะครับตัวท็อปนะครับราคาอยู่ที่ 1,114,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาขาวมุกเพิ่มตังค์อีก 10,000 บาท และคันนี้นะครับตัว 1.8 GR Sport นะครับราคาอยู่ที่ 1,059,000 บาท และเพิ่มเงิน 10,000 บาทสำหรับตัวสีขาวมุกเหมือนกันนะครับ เข้าไปทดลองนะครับ เข้าไปดูรถกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศ วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยครับ ที่เอา Toyota Corolla Altis GR Sport คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ